พามาเดินเล่นในสวนค่ะ เราจะไปเก็บมะม่วงมากินกันนะคะ แล้วก็จะกินสดๆที่ต้นค่ะ ตอนเย็นๆอากาศดีๆนะคะ พามาดูต้นมะม่วงก่อนนี่ <laughs> เดี๋ยวเราจะเลือกกันนะคะว่าเราจะกินต้นไหนดี ว้าว ดูน้ำดอกไม้ ว้าว มาดูใกล้ๆค่ะ อู้ ว้าว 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 <laughs> ห้อยเต็มต้นเลยค่ะ สวยมาก เข้ามาดูข้างในนะคะ มาดูต้นนี้ ดูต้นนี้ค่ะ อันเนี้ยชื่ออะไรน้องเอ๋จำไม่ได้แล้วคุณแม่บอกอะไรงูเห่างูเห่าสักอย่าง
อะไรขมิ้นอ่ะ
ไม่ใช่งูเห่า
งูเห่า
งูเห่าชื่ออะไรงูเห่างูเห่านี่แหละ แต่ว่าดกมากเลยค่ะดู โอ้ย โอ้ยดู ดูค่ะมาดูใกล้ๆหน่อย เนี่ย ดูดิ โอ้โห พี่ๆท่านไหนรู้จักชื่อบอกน้องเอ๋ด้วยนะน้องเอ๋ลืมชื่อจริงๆค่ะต้นนี้โอ้ยดูข้างล่างสิคะ ดูข้างล่างค่ะ หู อ่ะมาฝั่งนี้ มาฝั่งนี้ ว้าว เนี่ย ทุกคนเห็นไหม ว้าว <laughs> เต็มเลยอะค่ะ อ่ะมาดูต้นต่อไป เดี๋ยวค่อยกินนะ เดี๋ยวค่อยกินนะคะ เดินดูก่อน โอ้ ว้าวโซนข้างหน้าสวนก็จะมีมะม่วง อันนี้พันธุ์อะไรเนาะ สวยมาก คุณพ่อมาถ่ายใกล้ๆเร็ว คุณพ่อมาถ่ายใกล้ๆเร็ว โอ้ ดูค่ะ ดกแบบรอบต้นเลยอะค่ะ เห็นไหม ว้าว แล้วก็มาที่ต้นนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็น เมืองย่า อันนี้เรียกว่าพันธุ์เมืองย่าเป็นพันธุ์โคราช มาดูใกล้ๆแล้ว เป็นพันธุ์ที่มีลูกใหญ่มาก แต่ปีนี้ค่ะ ลูกออกน้อย ปีนี้ลูกออกน้อย ตอนนี้ในต้นเหลืออยู่2ลูกเองนะคะ แต่ว่าลูกใหญ่นะ คะ นี่ค่ะ สายพันธุ์ของโคอุ๊ย <laughs> จะล้มอะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสายพันธุ์ของโคราชนะคะ มาดูทางนี้ต่อนะคะ ในตะกร้านี่ก็ มีน้ำจิ้มอะค่ะกำลังเลือกอยู่ว่าจะกินสายพันธุ์อะไรดี ตามทางนี้ น้องเอ๋ก็จำไม่ได้ น้องเอ๋ก็จำไม่ได้นะคะว่าแต่ละพันธุ์นี่ชื่ออะไรบ้าง โอ้ยดูต้นนี้ ดูดิเนี่ยค่ะคุณพ่อค่ะเดินมาดูใกล้ๆแล้ว นี่ นี่โอ้ยห้อยเต็มต้นเลยอะค่ะ เนี่ยค่ะห้อยแบบ เป็นพวงเต็มต้นเลยอะ <laughs> แล้วต้นก็แบบ ต้นเล็กนิดเดียว โอ้ยมาดูมุมนี้ค่ะ คุณพ่อค่ะคุณพ่อยืนตรงนี้แล้วคุณพ่อถ่ายจากนี้เข้าไป ต้นนี้เยอะ ต้นนี้เยอะงั้นหนูจะกินต้นนี้ก่อนละกัน หนูกินต้นนี้ก่อนละกันเอาลูกไหนดี <laughs> เอาลูกไหนดีอะคะอุ้ยเลือกไม่ถูกเลยอะ ดูค่ะ เอาลูกไหนดีคะ <laughs> ว้าว เอาลูกนี้ละกัน มา มากินมะม่วงกัน ไม่ต้องล้างนะคะเพราะว่าไม่มียาอันตราย อึ๊บ อึ๊บ หล่น เรียกว่าอะไรไม่รู้ค่ะพันธุ์นี้ คล้ายๆโชคอนันต์นะ รสชาติ อืม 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 น้ำจิ้ม อุ้ยอร่อยอ่ะทุกคน อร่อยอ่ะ น้ำจิ้มปลาร้า ใส่หอมแดง อืม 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 อร่อยมาก อืม หันไปดูข้างๆ ย้อยลงดินเลยอ่ะ ดูบรรยากาศโดยรอบ แล้วก็ มากินมะม่วงในสวนมะม่วง อืม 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 ดู ทุกคนดูสิ ไม่เปรี้ยวมาก ไม่รู้พันธุ์อะไร น้องเอ๋ปลูก มะม่วงหลายสายพันธุ์นะคะ จำไม่ได้ว่ามีอะไรบ้าง นึก บางต้นก็ รู้แต่บางต้นก็จำไม่ได้ สดสด อร่อย ไปกินต้นอื่นมั่ง อยากกินต้นไหน เอาต้นไหนดี กินมะม่วงแรดดีกว่า เดินตามมานะคะ มาดูมะม่วงแรด แต่คนไม่แรดนะ ว้าว ว้าว มะม่วงแรด แรดของแท้เลยนี่ ดูค่ะ อุ้ย ทุกคนดูค่ะ <laughs> มันห้อยตรงเตงตรงเตง เอาละ เตรียมตัว เอาลูกนี้เลย เอาลูกนี้เลยค่ะ นี่ เดี๋ยวตัดยางมันออกก่อน อุ้ย อุ้ย หั่นเป็น ใส่ถ้วยน้ำจิ้มไปเลย เพื่อความรวดเร็ว เห็นมะม่วงไหม เห็นไหมพ่อ
เห็น
นี่ค่ะ <laughs> มด <laughs> หอม แรดหอมมาก อร่อย สุดยอด มดไต่เต็มตัวเลยค่ะ พี่ขอกินมะม่วงก่อน เห็นไหมมด อย่ากัดนะ คุยกับมดรู้เรื่องแล้วตอนนี้ จะพาไปกินลูกหม่อน หม่อนเบอร์รี่ <laughs> เดินถือตะกร้ากินผลไม้ <sighs> อร่อย มาทางนี้ เราก็จะผ่านต้นทุเรียน แล้วก็มีผักหวานบ้านนะคะ มาดูใกล้ๆค่ะ นี่เป็นอีกชนิดหนึ่งที่ออกลูกทั้งปี เห็นไหมคะ ออสดำตุรกี ปีนี้แล้งลูกก็เลยเล็กหน่อย ไม่ค่อยชุ่มฉ่ำ แต่อร่อยมาก รสชาติอร่อย มาดูต้นนี้ โอ้ย พ่อดูต้นนี้ดิ อุ้ย ดกมาก เนี่ย ลูกสีแบบเนี้ยค่ะ ลูกสีแบบเนี้ยคือแบบ หวานอะ ดูเลยค่ะ เต็มต้นเลย นั่งกินแล้วกันค่ะ เห็นไหม พ่อขาดูที่ต้น อร่อย อุ้ย หาลูกฉ่ำๆก่อน อืม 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 เต็มต้นเลยค่ะ อุ้ยอร่อยมาก อืม โอ้ยไม่รู้จะหยิบตรงไหนก่อนเลย มีอยู่ประมาณ10 กว่าต้น มีอยู่10 กว่าต้น อู้ ใช่ไหม อ๋อมีอีกพ่อมีอีกต้นนึง ต้นใหญ่ อืม อืม ดูค่ะ ดูต้นนี้ อืม อืม อ่ะ อร่อย อืม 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 มันทำไมมันแบบ อุ้ย มาดูกิ่งทางนี้พ่อ โค้งมาเลย เต็มเลยอ่ะ อืม อร่อยมากทุกคน มันมีหลายพันธุ์นะ มันมีหลายพันธุ์แล้วก็ มีหลายรสชาติตัวนี้จะเป็น ออสดำตุรกีรสชาติจะอร่อย จะไม่ได้เปรี้ยวมาก จะเปรี้ยวแบบกลมกล่อมพันธุ์เนี้ย อืม อืม อร่อยค่ะ โอเค น้องเอ๋ก็ พาพี่ๆทุกคนเดินเล่นชมสวนตอนเย็นๆนะคะ เก็บผลไม้กินสดๆ เดี๋ยวจะเอามะม่วงไปนั่งกินต่อ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ